ปวดหัว งั้นเราไปแก้ด่านแรกเราก่อนไหม Arcade Level Unlock
อันแรกคืออะไรวะ
Tight Rope ไม่แน่ใจว่าคืออะไรแต่ช่างแม่งเถอะ นี่เราไปแก้บ้านหลังแรกของเรากันก่อน
Achievement ไม่ได้อะนะ
ใช่ใช่ใช่
Don't break any window break the window
break the windows แล้ว don't break any windows เนี่ย ตกลงคือให้กูเบรกหรือไม่ให้กูเบรก
ไอ้หน้าแบบเนี้ย เอาไงดีวะ
งั้นเราไม่เบรกก่อนไหม
ได้
เดี๋ยวกูลืม ไอ้สัตว์ประตูอยู่นี่
ไอ้เพื่อนใจเย็นบ้านเฮียนี่ก็หน้าต่างเยอะด้วย
<laughs> ไอ้เหี้ยออกไม่ได้
เพื่อนใจเย็น
อยู่ดีๆ กูก็เอาของออกไม่ได้ โอ้ย
ทำอะไรใจเย็นนะเพื่อน
กูจะ break window อย่างเดียวแล้วตอนนั้น
ชิ้นเดียวคือเตียง
อย่าเพื่อนอย่าไอสัตว์เดี๋ยวแตก
อ้าว
เดี๋ยวกูออก เอามึงออกมึงใจเย็นใจเย็น ออกดีๆออกดีๆออกแบบคนมีอารยะ เก่งมาก
ยอดไม่มีหน้าต่างแตกเลย เออแต่ว่าประตูน่าจะรั้วด้วยเฮียแป๊บหนึ่ง ไหน
นี่ไง don't break any windows ได้แล้ว
โอเค
แล้ว break the windows ล่ะ
อ่า
งั้นรอบนี้เราจะเบรกทุกอย่าง ฟาร์มิงโก้จริงไม่ต้องก็ได้ โอเค นี่ไง
โอเคเบรกแม่งทุกวินโดว์
โอ้โห แปลว่าแบบมันบังคับให้เราเล่นหลายรอบ แค่นั้นแหละ
โอ้ย
เป็นการเล่นเกมที่
ใช่แล้วนกฟลามิงโก้หล่นหนึ่งตัว
ก็ไม่เป็นไร
โอเค
นี่ไง เราก็ได้ทุกอย่างนะ
อ๋อสรุปคือเก็บอะไรก็ได้แค่หลายครั้งก็ได้ไม่เป็นไร
เก็บแยกกัน
เข้าใจละ
มันเก็บพร้อมกันไม่ได้แล้วมึงต้อง
ไม่ได้
break the windows กับ don't break the windows
เฮียค่อนข้างสับสนตรงนี้แหละ อาเคก่อนอาเคก่อน
Tight rope คืออะไร ไม่รู้ ไม่รู้แปลว่าให้เข้าไปดู On your mark คืออะไรอ่ะ ให้กูทำอะไร
โก้ อ๋อไอ้เหี้ยกูตายไปแล้ว
เก่งมากเพื่อน
แล้วกูก็ออกมาจากกระป๋องเพื่อนยอดมาก รู้ละ ค่อยๆเดินมาเพื่อน เอื้อไม่ไม่ เนี่ยช่างแม่ง
ไอ้สัตว์ มึงมันทิ้งกูไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยให้กูทำไง โอ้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  โอเคเอาไง มึงทำอะไรไม่ได้เพื่อน
ไอ้สัตว์เอ้ย ช่วยไปแบบ เพื่อน
กูรู้แล้ว มันต้องนำคนหนึ่ง
ใครจะนำกูนำ กูนำ
อ่ะไปเลย เดินไปเดินไปช้าๆ โอเคเลี้ยวเลี้ยว อ๋อ
ปล่อย
โอเคเข้าใจละ เฮ้ย
ไอ้เหี้ยมันย้อนว่ะมันย้อนไอ้เหี้ยมันย้อน <laughs> เพื่อนมันย้อน
ไอสัตว์มึงยันไว้มึงยันไว้
ใจเย็นเพื่อนใจ
โอเคมึงอยู่นั่นแหละ
<laughs>
เดี๋ยวกูมา
ไอ้สัส
ไอ้เหี้ยลื่น มึงยื้อไว้ก่อนเพื่อน
ไม่ กูไม่ต้องยื้อกู
คืออะไรวัว ติดลนแล้วกู
ไอ้เหี้ยกูวางแม่งเฉยๆก็ได้ไอ้ห่ากูแค่ยืนบังแม่งไว้น่ะ
โอเค ไป
เฮ้ยเพื่อน เราไม่ต้องอ้อมเว้ยเราลงตรงนี้เลยเว้ย ได้ไหม
ได้กูเข้าใจแล้ว
เข้าใจแล้วแปลว่า
แปลว่ารอกูแป๊บนึง
กูคงต้องตกไปด้วยแล้วล่ะ
เออ มันเดินยากจังวะ
ไอ้เหี้ย
ลำพังแค่เดินเป็นเส้นตรงเนี่ยไอ้เหี้ย คืออะไร โอ้โอ้โอ้ โอ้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 ยเหี้ย เพื่อนกูว่ากูไม่เหมาะกับเกมนี้ว่ะเอาจริง
มึงมองกับเกมไหน
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยกูลงตรงนี้เลยได้ไหม
ได้ วะ ไอ้สัตว์กูเน้นเอ้ยเหี้ย
ไอ้เหี้ย
แพ้ เห
พยายามเข้านะเพื่อน
ี้ย มันจะไปยากอะไรนักหนาวะไอ้เหี้ยแค่เดินไอ้สัตว์แต่มึงลงไปเลยเพื่อนสู้เขาเพื่อน กูมาแล้วเพื่อน กูตายไปแล้วเพื่อนเหี้ยอะไรวะเนี่ย
ไอ้สัตว์เอ้ยกูไม่เป็นไรเพื่อนกูจะพยายามทำทุกอย่างด้วยตัวของกูเอง
ค่อยๆเข็นไปนะเพื่อน
นั่นแหละเพื่อน เอ้ยเพื่อนใจเย็นใจเย็นไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย เพื่อนมึงจับไว้นะกูจะปล่อย
หมุนดิ โอเค
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเพื่อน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 
โชว์อีก ไอ้เหี้ยกระโดดได้เพื่อน
อุ้ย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  ทำยังไงก็ได้ให้
กระโดดมามึงกระโดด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 
กูโดดไม่ได้
มึงโดดแล้วถอยหลัง
มึงปล่อยมึงปล่อยมึงปล่อย
โอเค
โอเค
เดือดร้อนกูละทีเนี้ย ไอ้สัสเอ้ยกว่าจะเดินไปถึงตรงนู้น
<laughs>
เข้าใจกูยัง
ไม่กูไม่เข้าใจ
หมดเวลาแล้วไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยมันไกลขนาดไหนวะ
ถึงไหนแล้วเนี่ย ไม่รู้ วิ่งไปดูปะล่ะ
โอ้ยเหี้ย ฮะ
วิ่งไปดูก่อนปะล่ะ
เดี๋ยววิ่งไปดูก่อน
ไม่ต้องเข็นนะ <laughs> กูอยากรู้เหมือนกัน
ไอ้เหี้ยนี่เราไปได้ถึงครึ่งทางหรือยังนี้ก่อน
ไม่รู้เลย Mover Roll out ช่างแม่ง กูเกมแล้วเพื่อน
ไอ้เหี้ยแค่วิ่งเฉยๆ
แค่วิ่งเฉยๆยังล่วงเลยเย็ด <laughs> โอ้ยยากจังวะ
ไอ้เหี้ย หยุดขำก่อนหยุดขำก่อนเราใช้สมาธิก่อนหยุดขำก่อนหยุดขำ Stop stop laughing okay you know
เย้ การที่มึงบอกหยุดขำคือนั่งแล้วตัวโยกไอ้สัส ค่อยๆเดินไปนะเพื่อน เหี้ยไกลชิบหาย
โอ้โห เพื่อน
โอ้ยทางดีๆกูยังเดินไม่ถึงเลยไอ้สัตว์มึงเสือกโยกอีกเหรอ
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยแล้วคือมันโยกอ่ะ มันโยกนี่คือถ้ามึงยืนเฉยๆอ่ะ
ไปเข็น ไอ้เหี้ยนี่ไปเถอะ เพื่อนไป
ฮะ
เข็นไป
เพื่อนกูว่ามันไม่ผ่านหรอก
ช่างแม่งอะ อาเขตกูไม่บอกกับเรา กูลองดูหน่อยดิกูขอวิ่งไปดูหน่อยได้ปะ
อ่ะได้
โอเค
อยากวิ่งไปดูกูจะพามึงไป
ถ้ากูไม่ล่วงตายซะก่อนนะ ต้องค่อยๆเดิน ไอ้สัสเอ้ยต้องเดินยังไงล่ะเนี่ย อ้าว ไอ้เหี้ยผิดเหลี่ยม
มาเพื่อนมาค่อยๆมาใจเย็น จะโดดทำไม
เดี๋ยวไม่เท่นี่ไงเฮีย
ไอ้เหี้ย
ต้องค่อยๆเดินอ่ะ
โอ้โห เล่นปกติกูขำไม่รู้จะขำยังไงแล้วยังต้องมา
ค่อยเดินค่อยๆเดินค่อยๆเดิน
ยังจะต้องมาอดทนกับการแบบ
อยู่นั่นก่อนไม่ต้องขยับไปไหน
ได้กูจะตบรอ
ยากจังวะ โอ้ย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 
อยู่เฉยๆเนี่ยมันเหงา กูจะค่อยๆเดินไปแล้วกัน เดินไปช้าๆค่อยๆย่องไปทีละหน่อยทีละนิดแบบนี้
โอ้ย เฮียรอกูด้วย
กูจะย่องไปเรื่อยๆ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย เย้ยจะถึงไหมเนี่ยวันเนี้ย
<laughs> มึง
เอาเป็นว่าภารกิจนี้คือกูวิ่งไปที่นู่นก่อนแล้วกันแล้วก็ช่างแม่งโซฟา
หยุดใช้คำว่าวิ่ง
โอเคกูขอโทษกูจะ
ใช้คำว่าย่อง
ค่อยๆเดินไปแล้วกัน เหี้ยยากจังวะไอ้สัส
มึงค่อยๆย่องมา ย่องมาเพื่อนย่องแบบเนี้ยย่องแบบที่กูย่องอยู่เนี่ยย่องไอสัตว์มึงรีบอ่ะ
ภารกิจมันคืออะไรนะ
ย่องอ่ะ ย่องมึงเข้าใจคำว่าย่องไหม
ไทเดอะโล ก็คือไต่
แบบมึ
ค่อยๆไต่
งขยับอนาล็อกไปเพียงเล็กน้อย
เหี้ยขยับจนนิ้วกูจะล็อกแล้วเนี่ย
มันก็จะเดินไปอย่างช้าๆเดินไปเร
อืมื่
อยๆเดินไปอย่างสบายๆแบบนี้ เนี่ย
กูมาถึงแล้วเพื่อน ไหน ไหนลงไปดิ
ปุ๊บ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 วูมวูมวูม
ก็ มึงก็ยืนเฉยๆก็ได้นี่นะ
วูมวูม
ใช่เพื่อน โอ้
อ๋อมึงยืนเฉยๆก็ได้นี่หว่า
ใช่เพื่อน
ตกไหมไหนยืนนิ่งๆนิ่งๆนิ่ง
กูก็ค่อยๆเดินได้ ไม
ๆนี่ไงเห็นไหม
่ โอ้ยเหี้ยไกลชิบหายไม่เล่นเลยสัตว์